ชีวิตเราทำอะไรเยอะแยะไปหมดเลยแล้วเราแบบจัดสรรเวลาอะไรยังไงยึดสิ่งนั้นไว้ว่าเป็นสิ่งที่วันนี้เราอยากจะทำมันจะเป็นการบริหารจัดการเวลาใน1วันได้ดีมากเลยอะค่ะ สวัสดีค่ะก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนนะคะชื่อพักนะคะพักก็เรียนจบคณะบัญชี BBA ที่จุฬานะคะก็จบมาได้หลายปีแล้วแล้วก็ตอนนี้ทำงานประจำอยู่นะคะเป็นนักบัญชีมีแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเองนะคะชื่อนภินแบรนด์มีติดตามใน IG ได้นะคะพักเป็นมือคีย์บอร์ดของวงเกฟูนะคะช่วงที่แล้วก็มีไปเล่นต่างจังหวัดบ่อยเหมือนกันแต่ว่าพอช่วงนี้เจอโควิดเข้าไปก็เลยพักก่อนนะคะแล้วก็พักช่วงนี้เรียนป.โทภาคค่ำอยู่ด้วยนะคะที่ MBA จุฬาที่เดิมเลย พักเป็นเหรัญญิกของคริสตจักรสาทรนะคะแอบบอกว่างานเหคือแบบงานเยอะกว่างานประจำอีกนะคะ <laughs> นอกเหนือจากงานประจำเหล่านี้ก็พักก็มีงานอดิเรกมากมายนะคะที่ชอบทำอย่างเช่นช่วงนี้กำลังฮิตปั่นน้ำ cold press นะคะก็มีทำน้ำ cold press ขายอยู่มีทำสติกเกอร์ใน Good Note แล้วก็มีเรียนภาษาเกาหลีนะคะเลี้ยงแมวดูซีรีส์แล้วก็ชอบเล่น Animal Crossing มากๆนะคะช่วงนี้มีหลายคนบอกว่าชีวิตเราทำอะไรเยอะแยะไปหมดเลยแล้วเราแบบจัดสรรเวลาอะไรยังไงก็เลยคิดที่อยากจะทำช่อง YouTube นี้มานะคะเพื่อที่จะแบ่งปันทิป trick ต่างๆในการจัดเวลาเพื่อให้เราสามารถทำทุกอย่างที่เราอยากทำได้ค่ะเรื่องที่จะพูดถึงวันนี้นะคะก็เป็นทฤษฎีที่ชื่อว่า Parkinson Law นะคะคิดว่าหลายคนน่าจะได้ยินเรื่องทฤษฎีนี้อยู่แล้วแหละเขาบอกว่า work expands to fill the time available for its completion คือแปลให้เป็นภาษาฟังง่ายๆก็คือยิ่งเรามีเวลาเยอะเท่าไหร่งานที่เรามีสมมติเรามีงานแค่ชิ้นเดียวงานตัวนั้นอะมันก็จะบวมขึ้นแล้วก็ขยายจนเต็มเวลาที่เรามีนะคะยกตัวอย่างเช่นสมมติอาจารย์สั่งให้ส่งโปรเจกต์เดือนหน้าใช่ไหมคะคือจริงๆโปรเจกต์อะถ้าเราจะทำจริงๆอาจจะใช้เวลาชั่วโมงเดียวก็เสร็จแต่ว่าพอให้ส่งเดือนหน้าเราก็ทำไปเรื่อยๆจนมันถึงวันส่งเราถึงเสร็จถูกไหมคะอ่ะทฤษฎีเนี้ยก็บอกว่าอย่างนี้ซึ่งพักก็คิดว่ามันก็เป็นจริงอย่างมากในชีวิตของเรานะคะอยากเล่าประสบการณ์ของตัวเองบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะตอนช่วงม.6 ที่กำลังเอนทานอยู่พักก็อยู่ดีๆก็อยากจะเข้าคณะดนตรีขึ้นมามาม่าก็เลยช่วย search ว่ามันต้องสอบอะไรบ้างต้องทำอะไรบ้างแล้วตอนนั้นน่ะคือวันสอบทฤษฎีดนตรีอ่ะมันอีกประมาณ3วันข้างหน้าก็เลย search หาติวเตอร์ด่วนมากๆเลยค่ะก็เลยไปหาติวเตอร์1วันก่อนวันสอบเสร็จแล้วตอนไปหาติวเตอร์เขาก็ติวแล้วก็โอเคเรียนแล้วคือแบบเอกสารเนื้อหาก็ค่อนข้างเยอะนะคะเสร็จแล้วคืนนั้นน่ะพอก็กลับมาแล้วก็เอกสารทั้งหมดอ่ะอ่านทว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 นจนถึงประมาณแบบตีหนึ่งตีสองอะไรเงี้ยแล้วก็นอนนอนประมาณ 2-3 ชั่วโมงตื่นมาตีสี่มาอ่านต่อ <laughs> อ่านต่อจนถึงเช้าเสร็จปุ๊บพอออกจากบ้านใช่ไหมคะก็ให้หมอมาช่วยขับไปเราก็อ่านไปเรื่อยๆอ่านจนถึงแบบหน้าห้องสอบก็ยังอ่านจน9 โมงก็วางหนังสือแล้วก็เดินเข้าไปสอบเลยแล้วปรากฏว่าสอบผ่านซะงั้นไม่ได้จะบอกว่าตัวเองเก่งอะไรนะแต่จะบอกว่าถ้าเรารู้ล่วงหน้านานกว่านี้อาจจะสอบไม่ผ่านก็ได้นะ คือกฎเนี้ยพอรู้สึกว่ามันเป็นจริงในชีวิตของเรามาก คือยิ่ง deadline มันกระชั้นเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งมีพลังฮึดในการทำสิ่งนั้นมากเท่านั้นนะคะ คืองานแค่ไหนเราก็ปั่นเสร็จได้อะถ้ามันจะต้องเสร็จอะไรเงี้ยวันนี้พักก็เลยอยากจะมาบอก 3 สิ่งที่พัก apply ทฤษฎีนี้มาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำงานในออฟฟิศแหละว่าเรามีวิธียังไงบ้างที่ทำให้การทำงานของเรามันมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็เสร็จไวขึ้นได้กลับบ้านเร็วขึ้นนะคะ ไปฟังอย่างแรกกันเลย อย่างแรกนะคะก็เป็นสิ่งที่เรียกว่า Block schedule นะคะ พูดง่ายๆก็คือการจัดสิ่งที่เราต้องทำในวันอะเข้าไปในช่วงเวลาของมันเลย อย่างเช่นสมมติ7โมงถึง8โมงเราจะเช็คเมลเราก็แบบใส่ไปเลยว่าเราก็ห้ามเกินนี้เราจะเช็คเมลภายใน1ชั่วโมงให้เสร็จเท่านั้น หรือว่าเรามีต้องเตรียมประชุมทำ presentation อะไรเงี้ยคือเราก็ใส่เข้าไปในบล็อกของมันให้หมด แอปที่เราใช้ในการช่วยทำสิ่งนี้นะคะ ก็คือ Google Calendar เพราะว่ามันฟรีแล้วก็ทุกคนหาได้แล้วก็มันก็ลิงก์กับ Gmail ด้วยเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันก็เลยแบบ sync กันได้ง่ายนะคะ เดี๋ยวพักจะมาสอนใช้ทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ โอเคพอเราเปิด Google Calendar มาแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ เสร็จแล้วสมมติเราเริ่มงานวันจันทร์นะคะ สมมติว่าตรงนี้เป็นวันนี้ของเราเนาะเราไปถึงที่ทำงานสมมติ8โมงเราก็ใส่เข้าไปเลย ตึงเสร็จแล้วเราก็พิมพ์นะคะสมมติช่วงนี้เราก็เช็คอีเมลใช่ไหมใส่เข้าไปนะคะ คือทำแบบนี้ค่ะกับชีวิตทุกๆวัน สมมติ9โมงถึง10โมงเราจะเตรียม Presentation นะคะสมมติเรามีประชุม ช่วง 10โมงถึงเที่ยงก็ใส่ไป เสร็จแล้วเที่ยงกินข้าวนะคะ เราก็ใส่ไปด้วย คือใส่ทุกอย่างเลยอะค่ะ ใส่ทุกอย่างที่ทำบ่ายโมงสมมติเราจะทำงานเอกสาร สมมติว่าเราเลิกงาน4โมง อันนี้ทำอะไรอีกดี เขียนรายงานการประชุม สมมติเลิกงานแล้ว อันนี้ก็ถึงเวลากลับบ้านใช่ไหมคะ ก็ใส่ไปด้วยขับรถกลับบ้าน คือใส่ให้เต็มทั้งวันเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ตอนที่เราทำงานเท่านั้น อันนี้สมมติเราจะพักผ่อนเราก็ใส่ไปค่ะว่าพักผ่อน สมมติว่าพักมีเรียนป.โทพักต้องทำการบ้านใช่ไหมคะ ก็ทำการบ้านป.โท ทำอะไรอีก ตอนนี้เราจะดูซีรีส์ก็ใส่ไปเลยค่ะ ทีนี้สิ่งที่จะแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือการใส่สีนะคะ อย่างเช่น งานที่เราทำที่ที่ทำงานเนี่ยเราก็ใส่เป็นสีหนึ่ง การพักผ่อนก็ใส่เป็นสีหนึ่ง อย่างพักอย่างเงี้ยพักจะมี สิ่งที่ต้องทำหลากหลายใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นวงงานร้านเสื้อผ้างานที่ทำงานงานโบสถ์งานนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยพักก็จะแยกสีไว้หมดเลยแล้วทีเนี้ยเวลาที่เราดู schedule ของเรา1วันอะเราก็จะเห็นแล้วว่าเอ้ยวันนี้เราทำอะไรเยอะมันก็เป็นความสนุกอย่างหนึ่งนะอย่างเช่นอันนี้งานที่ทำงานใช่ไหมคะสมมติเราใส่เป็นสีเหลืองนะคะอันนี้ของที่ทำงานก็สีเหลืองเหลืองหมดคือส่วนใหญ่ตรงที่ทำงานมันก็จะเป็นสีเหลืองอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเราอยู่ในที่ทำงานเนาะตอนlunchสมมติตอนพักผ่อนพักใส่เป็นสีเขียวสบายตาขับรถกลับบ้านก็ถือว่าพักผ่อนนะคะดู YouTube ไปด้วยเนี่ยพักผ่อน ทำการบ้านปอโทสีส้มดูซีรีส์อันนี้ก็พักผ่อนสีเขียวทำแบบนี้กับทุกๆวันนะคะแล้วเราจะรู้ว่าวันวันหนึ่งอะเราใช้เวลาไปกับอะไรเยอะแต่ว่าอันนี้คือมันก็แก้ไขได้ในแต่ละวันนะคะอย่างเช่นสมมติว่าเช็คอีเมลแล้วปรากฏว่ามีงานที่มันใช้เวลาเยอะขึ้นมาเราก็เลื่อนลงมาระหว่างที่เช็คอยู่เนี่ยแหละค่ะก็เลื่อนลงมาเสร็จแล้วปุ๊บเราก็เลื่อน Presentation ของเราไปทำตอนบ่ายโมงเราดูเอ๊ะวันนี้งานมันเต็มแล้วนี่นาเราจะทำยังไงเราลองดูว่างานเอกสารของเราเนี่ยลดเหลือครึ่งชั่วโมงได้ไหมแล้ว Presentation ของเราเนี่ย ก็ลดเหลือครึ่งชั่วโมงด้วยได้ไหมเนี่ยแบบนี้มันจะเป็นการบริหารจัดการเวลาใน1วันได้ดีมากเลยอะค่ะแล้วถ้าเราทำแบบนี้ได้จริงๆอะมันก็จะทำให้เราไม่ต้องกลับบ้านเลทอีกเลยนะเป็นไปได้คือช่วงแรกที่พักลองทำนะคะมันก็จะพบว่าจริงๆงานใน1วันอะเราใส่ตารางไว้แค่ครึ่งวันมันก็เสร็จละแต่ว่าปกติที่เราทำแล้วมันนานอะเป็นเพราะว่าเราใช้เวลาไปกับการแบบเหมือนหยิบโทรศัพท์มาดูการคุยการอะไรที่คือทำอะไรที่มันไม่เกิดคุณค่าต่องานจริงๆอะค่ะเราทำสิ่งเหล่านั้นเยอะเกินไปจนมันทำให้เสียเวลาเพราะฉะนั้นการกำหนดขอบเขต deadline ของเวลาของตัวเราเองเนี่ยมันจะทำให้เราทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วเราก็จะหยุดการกระทำอย่างอื่นอย่างเช่นแบบหยิบมือถือถ่าย Facebook อะไรเงี้ยสิ่งพวกเนี้ยมันก็จะหยุดไปโดยปริยายนะคะถ้าสมมติว่าเราจัดงานของเราใส่ schedule เสร็จละแล้วครึ่งวันก็งานเสร็จแล้วทีนี้เราจะทำอะไรใช่ไหมคะเวลาที่เหลือเราก็สามารถทำอย่างอื่นเพื่อเพิ่มมูลค่าเพิ่ม value ให้กับองค์กรที่เราอยู่ได้อย่างเช่นเราอาจจะ มีเวลามากขึ้นในการทำโปรเจกต์ใหม่มีเวลายิ้มแย้มเพื่อที่จะคุยกับลูกค้ารับสายแล้วไม่หงุดหงิดเพราะว่างานเราเสร็จแล้วอะไรประมาณนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราจะสามารถทำให้กับองค์กรได้นะคะ มาถึงหัวข้อที่2อยากให้เราหาอะไรใหม่ๆที่เราอยากทำอยู่เสมอค่ะเพราะว่าการที่เราจัดตาราง schedule ของเราเป็นบล็อกแบบนี้แล้วเนี่ยเสร็จแล้วพอเรากลับบ้านเร็วถ้าเราไม่ได้มีอะไรที่อยากทำที่บ้านมันก็ไม่มีเหตุผลที่จะกลับบ้านเร็วถูกไหมคะเราก็ไม่มีแรงบันดาลใจในการกลับบ้านเร็วแล้วเราจะรีบทำงานไปทำไมแล้วก็นั่งเขาเรียกว่าอะไรนั่งดึงเชงไปเรื่อยๆที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งพอจะบอกว่าการที่เรามีอะไรที่เราอยากทำแล้วเราแบบอยากทำสิ่งนั้นอยากรีบกลับไปทำสิ่งนั้นอย่างเงี้ยมันจะทำให้เรามีพลังแล้วก็มีแรงในการทำงานมันจะทำให้เราทำทุกอย่างเร็วขึ้นโดยที่เราโฟกัสมากขึ้นเพราะว่า เรามีจุดมุ่งหมายที่เราอยากจะทำอยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นตัวช่วยทางอารมณ์ที่ดีมากที่ทำให้เราทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะมีอะไรที่อยากทำอยู่ในใจลึกๆแต่ว่ายังไม่ได้ลงมือทำสักทีเพราะว่าเราบอกว่าเราไม่มีเวลาใช่ไหมคะอย่างเช่นบางคนอยากจะขายของออนไลน์บางคนอยากจะทำช่อง YouTube บางคนอยากจะเขียนบล็อกออกกำลังให้มากขึ้นบางคนอยากจะไปเจอเพื่อนบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่เราอยากทำซึ่งจริงๆแล้วถามว่าเราทำได้ไหมเราก็ทำได้เลยนะคะถ้าเราสามารถบริหารเวลาของเราอย่างดีมากๆเนี่ยคือไม่ว่าเราจะอยากทำอะไรเราก็มีเวลาสำหรับสิ่งนั้นเสมอค่ะถ้าใครที่ไม่มีอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจของตัวเองยังไม่รู้ว่าตัวเองอยากทำอะไรเงี้ยเดี๋ยวพักจะลองอ่านให้ฟังนะคะเผื่อว่าจะอยากทำสักอย่างหนึ่งอย่างเช่นเรียนภาษาใหม่หรือว่าหารายได้เสริมอาจจะเป็นธุรกิจออนไลน์เล่นดนตรีเรียนร้องเพลงวางแผนเที่ยวจด bullet journal สร้างงานศิลปะวาดรูปเปิดช่อง YouTube แคสเกมเล่นดนตรีเขียนการ์ตูนเย็บปักถักร้อยหัดทำอาหารอ่านหนังสือดีๆสักเล่มนึงจัดห้องนอนใหม่จัดโต๊ะทำงาน ซื้อปลามาเลี้ยงออกกำลังกายไปเดินสวนสาธารณะว่ายน้ำหรือแม้แต่การไปพบปะเพื่อนๆถูกใจสักอันหนึ่งไหมคะถ้าถูกใจสักอันนะคะก็ยึดสิ่งนั้นไว้ว่าเป็นสิ่งที่วันนี้เราอยากจะทำแล้วก็เราจะรีบจัดทุกอย่างอย่างเป็นระเบียบให้เรียบร้อยแล้วเราก็จะกลับไปทำสิ่งนี้มันจะทำให้เรามีพลังในการใช้ชีวิตมากขึ้นค่ะส่วนข้อ3ข้อสุดท้ายที่อยากจะบอกในวันนี้ก็เป็นการหาทางลัดค่ะมีคำของบิลเกตคำหนึ่งนะคะที่พักชอบมากแล้วพักก็จะพูดคำนี้บ่อยมากคือพักเหมือนแบบยึดเป็นคติในชีวิตไปแล้วนะคะคือบิลเกตเขาบอกว่าเขาจะจ้างคนขี้เกียจมาทำงานเพราะว่าคนขี้เกียจจะสามารถหาวิธีง่ายๆในการทำงานให้สำเร็จได้รวดเร็วนะคะคือเพราะว่าอันเนี้ยเป็นเรื่องจริงมากเพราะว่าพักเองก็เป็นคนที่ขี้เกียจเหมือนกันคืออะไรที่มันง่ายๆที่มันซ้ำๆที่เราเบื่อเนี่ยคือพักจะพยายามหาทางลัดแล้วก็ทำมันให้เสร็จให้เร็วที่สุดเราจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลากับมันนะคะซึ่งสิ่งนี้ถ้าจะให้ยกตัวอย่างก็มีอะไรอีกเยอะแยะมากมายที่เราสามารถทำได้ส่วนมากในชีวิตที่พักใช้ก็จะเป็นพวกสูตร Excel หรือว่าโปรแกรมเสริมอะไรต่างๆที่เราสามารถดาวน์โหลดมาได้แล้วก็มันช่วยในการทำงานของเราให้ งานที่มันซ้ำๆเนี่ยให้คอมพิวเตอร์มันช่วยเราทำได้อะไรประมาณนี้ค่ะซึ่งอันเนี้ยก็เป็นจุดประสงค์ของช่องนี้เหมือนกันนะคะคือพักอยากจะเอา trick หรือว่า tips พวกเนี้ยมาแนะนำแล้วก็แบ่งปันให้เพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Excel เรื่องของโปรแกรมต่างๆที่เราสามารถโหลดมาได้และที่สำคัญก็คือฟรีนะคะคือเราสามารถทำได้เลยโหลดได้เลยใช้ได้เลยแล้วมันก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของเราคือให้เราใช้เวลากับงานงานเดิมโดยที่ได้ผลลัพธ์เท่าเดิมแต่ใช้เวลาน้อยลงนะคะมันจะทำให้ชีวิตเราได้ทำอะไรที่อยากทำมากขึ้นได้ทำอะไรหลากหลายมากขึ้นแล้วก็ทำให้เรามีแรงในการใช้ชีวิตมีความสุขกับมันมากขึ้นด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้ถ้าใครชอบเนื้อหาประมาณนี้นะคะก็อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าอยากฟังเรื่องอะไรก่อนอยากจะรู้ทริคอะไรก่อนในการทำอะไรให้เร็วขึ้นอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะคะขอบคุณทุกคนมากที่รับชมกันถึงตอนนี้นะคะถ้ามีข้อคิดเห็นอะไรก็แนะนำได้นะคะแล้วพบกันในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย